ดูสิจะคาบกลับมาไหมเจ้าใบเตยเออนี่ผม นี่ผม <laughs> ตรงนี้ไม่มีหมัดกินยาละเอาไปเฮ้ยหนึ่งสองเฮ้ยฮึบอ่ะฮึบมาทดสอบก่อนนี่อยู่ด้านไหนฮะหายเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยไปเอามาเอามามาสิอ่ะทดสอบสิเอาไปครับเอาไหมเอาไหมอ่ะเอาเอาหนีด้วยมาเอามาให้หน่อยมาขอขอขออ้าวหนีแล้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 วเอาของนี่ไม่ไม่ไม่มาเดี๋ยวไหนไปไปไปเอาเอาขอขอขอไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไปไกลเลยอีกรอบนึงเอ้าแหมรู้ด้วยลองกินเอ้ยเอ้ยอ้าวไม่เล่นแล้วอ่าอ่าจริงๆอ่ะไปเต้ยไปเต้ยนี่ไปเต้ยทุกคนไปเต้ยเต้ยไปแล้วเต้ยนี่เอ้ยเอ้าเอ้าไปทางไหนเอ้ยวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วโอ้
เดี๋ยว